สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Good morning everyone นะคะ มาทุกคนมากินข้าวกับหญิงนุชนะคะ ผักกาดขาว สมงัวสมงัว <laughs> รอบสอง รอบสองยังมาเบิดนะคะ เหลือเยอะเลยนะคะ แล้วก็นี่เลย อันนี้รอบสามนะคะ ทุกคน รอบสามเก็บมาแต่สวนนะคะ หมาก radish นะคะ from my garden นะคะ แล้วก็ผักเอ่อสะระแหน่ก็มาจาก my garden นะคะ มาจากสวนหญิงนุชนั่นเองนะคะ ผักเอ่ออะไรเนี่ยคะน้านะคะคะน้าสดๆจากสวนพี่บุ๋มเอามาให้นะคะ <laughs> เพื่อนบ้านเอามาให้นะคะบรูแล้วเอามาได้ใส่นะคะ ขอบคุณพี่บุ๋มนะคะ แล้วก็เมนูหญิงนุชวันนี้ก็คือทานาวเหมือนเดิมนะคะ sticky rice นะคะ big เป็ดอันกระติบบักใหญ่นึงนะคะหญิงนุชจะมากินกับ ซุปหน่อไม้นะคะ ทุกคน ซุปหน่อไม้มื้อนี้หญิงนุชบ่ซุปหลายนะคะ ซุปหน่อยๆเอาเจาะแซ่บๆนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะตาก็จะบวมๆนิดหน่อยนะคะอ่าตุดมานี่นะคะ นี่นะคะ เอาไว้นี่แหละเนาะเอาไว้นั่นแหละเอาไว้ใส่ก็ได้เนาะเอาไว้ใส่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคน กระติบข้าวหญิงนุชนะคะ เอาไว้ข้างๆ เอาไว้ข้างๆนะคะ เมื่อนี้ก็หญิงนุชกลับไปเฮ็ดอ่าสวนมาแล้วนะคะ เก็บผักเก็บหยังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว sticky rice มาเด้อทุกคนหญิงนุชก็ไม่ได้กินซุปไปหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นกินติดกันติดกันมาเรื่อยๆก็เลยหยุดกินนะคะ <laughs> เดี๋ยวหมู่สิเบื่อเนาะเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ มาซุปหน่อไม้หญิงนุชนะคะมื้อนี้ก็เอารสจัดจ้านนิดหน่อยนะคะ มาอืมโอ้ very nice กินกับอันนี้อืมอืม very peppery มันเผ็ด <laughs> กินกับผักกาดขาวนะคะ อร่อย ข้าวเหนียวติดมือ อืมหน่อไม้ก็ติดฟันเหมือนพี่น้องเออสมเนื้ออย่างด้วยนะคะ สมงัวสมงัวพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน กินซุปหน่อไม้ก่อนนะคะ มาทุกคนคำใหญ่ๆนะคะ ทุกคน อืม เพิ่นปลูกผักคืองามแท้ หญิงนุชปลูกธรรมชาตินะคะ <coughs> บ่ใส่สารกัน บ่ฉีดยา บ่ฆ่าหญ้า ฆ่าหญ้ามือเจ้าของฆ่าเองนะคะบ่ใส่สารเนาะ อืม หญิงนุชบ่ใส่ <coughs> ยาฆ่า วัชพืชนะคะ อันนั้นก็เลยมากินของหญิงนุชนะคะ แมงนะ <laughs> แมงก็เลยมากินผักเนาะ ธรรมชาติเกินอะไรก็ได้ ถ้าหายาอิหยังมาฉีดฆ่ามันก็ บ่มีหยังมากัดของหญิงนุชดอก แต่ว่า ปู่กับย่าบ่ให้เฮ็ดนะคะ เขาเจ้าอั่น อัน อันเป็นคนอังกฤษสมัยเก่านะคะ เพิ่นแบบปลูกธรรมชาตินะคะ อืม ข้างหลังก็ซักผ้าไว้นะคะ เห็นบ่เนี่ย สดๆมันจะเผ็ดๆนะคะ อืม ถ้ามันสดมันจะเผ็ด Chinese cabbage. มาเด้อทุกคน ใครยังไม่กินข้าวนะคะ อืม ทั้งหมดเราก็บ่กินนำคุณแม่ดอก ซุปหน่อไม้ซุปบักเขือ ซุปเห็ด ซุปหยังเราก็บ่กิน <coughs> ถ้าต้มมาม่าน่ะกินนะคะน้องนนท์ <laughs> อืม เดี๋ยวมาชิมส้มงัว เมื่อวานนี่กินอีหยังเนาะเมื่อวานนี่ ยำมาม่า <laughs> ยำมาม่านะคะเมื่อวานนี้ แล้วก็ ไก่มะนาวนะคะมันหมูมะนาวเด้ ไก่มะนาว <laughs> สมงัวสมงัว อืม เดี๋ยว เดี๋ยวข้าวเหนียวกัน มันต้องจ้ำกับข้าวเหนียวนะคะ คุยนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบนาทีนะคะ อีกจักหน่อยยายนุชก็จะขึ้นไลฟ์สดนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ยายนุชไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะทุกคน สี่โมงเย็นเวลาเมืองไทยนะคะ ถึงหกโมงเย็นเวลาเมืองไทยนะคะ I go to live um, video live in um, ยู เค time นะคะ ten o'clock to twelve o'clock นะคะ every Monday to Friday นะคะ สมงัวสมงัวมาได้ทุกคน อืม อืมทำไม นั่งนอนยานค่ะ นี่ให้สุกกันเลยจ้ะ ไปปิ้งอ่า สม ตากผ้าแล้วไหมเด้อ น้องนุ่นน่ะ ตากผ้าเมื่อนี้ฝนมาตกดอก คุยกับน้องนุ่นนะคะ <laughs> แล้วรีดผ้าอยู่ข้างหลัง ปิดเทอมนะคะเพิ่นเมียนเนาะเฮ็ดเนาะคุณแม่ก็เลยใส่ซักผ้าตากผ้า อืม มื้อนี้กินเอาซุปหน่อไม้นะคะทุกคน ที่แรกว่าสิหมกหน่อไม้นั่นล่ะ ก็ได้เปลี่ยนใจเพราะว่าเห็นผักหลายเนาะ กินกับซุป เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้อีกคำหนึ่งนะคะทุกคน สมงัวแซ่บอยู่เด้อ นี่คำใหญ่ๆเลย อาปาก อืม ขนาด โจกเข่าอีกแล้ว อืม วันนี้เน้นเน้นอันทุบน้ำมันนะคะ กินกับอันนี้แซ่บนะ มันเผ็ดดี สำหรับวันนี้นะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ เจอกันจากน้อยนะคะสี่โมงเย็นเมืองไทยนะคะ เจอกันที่ไลฟ์สดนะคะแต่หญิงนุชก็ซ้อมเมื่อวานเนี่ยตื่นเช้าพอทุกคนเลย ตื่นแต่ตีสี่นะคะทุกคน จานแต่ประทานหมูตื่นมาอย่างกระดอกกระเดือเมื่อคืนนี้หญิงนุชก็ได้นอนแต่เว้นนะคะนอนหลายก็ได้ตาบวม สิออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน อย่าลืมนะคะทุกคนเมื่อยนะคะเจอกันสี่โมงเย็นนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ อย่าลืมเวลาเมืองไทย <laughs> สำหรับวันนี้เราดูแลไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย